Camry 2.0G ปี 2021 นะคะ สวยหรูออปชั่นแน่น ๆ นะคะ รถระดับผู้บริหารใช้งาน ใครมองหารถไว้ใช้งานแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเกือบ 50%แล้วนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ภายในของรถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยมากๆนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจหารถใช้งาน ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะนัดมีรถ Camry เข้าใหม่ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นตัว 2.0G ปี 2021 นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ทุกระยะนะ ใครที่สนใจมองหารถวิใช้งานอยู่ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ 719,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 เท่านั้นนะร่วงจากป้ายแดงไปเกือบ 50%นะคะ คุ้มค่าแน่นอน โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน ออปชั่นให้มาแบบครบๆนะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ เรทดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะ 2ขอไข่นอนเนน 8286 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ลูกค้าไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้า 2 จุดนะคะ สันเหลี่ยมโคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูออปชั่นครบๆนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดในเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงาน มีเห็นชัดเจนนะรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นช่วงล่าง TNGA ด้วยนะคะ ขับนุ่มนั่งสบายเกาะถนนแน่นนะลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มีระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ หรือว่าระบบ BSM ตรงกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียมนะ กุญแจได้เป็น กุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ แถมคันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบด้วยนะคะ มาดูภายในของรถกันนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรู ออปชั่นจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ คุมโทนสีดำนะคันนี้มี Memory Set ในส่วนของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้เลยนะ คนขับที่ 1 คนขับที่ 2 นะคะ กระจกปรับออโต้4บานที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยเขาก็จัดมาให้ครบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนนะคะการลื่นไถลนะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะอยู่ที่ 134,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาเข้าศูนย์ตามรอบอยู่แล้ว รับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้จอทัชสกรีนติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ากล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะ มีกล้องถอยมาให้พร้อมเลยแอร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์เนี่ยปรับอุณหภูมิแยกด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยนะคะ wireless charge ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ ดีไซน์ภายในเนี่ยมาให้สวยหรูเลยนะคะลายไม้เนี่ยดีไซน์มาให้เท่ๆเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ลูกค้ามีที่เก็บแว่นตาให้ด้วยนะ ดีไซน์มาให้สวยหรูเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ เลยลูกค้าขาแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศในตัวนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลย สติกเกอร์มอกมีเห็นชัดเจนหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมาพร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วยนะกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ แล้วก็เปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงกระจกด้านข้างนะคะสองฝั่งเนี่ยลูกค้าสามารถปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูระดับผู้บริหารใช้งานใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะ แต่วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง 719,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 เท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ Camry 2.0G ปี 2021 นะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 4 จุดนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวตัวคานด้านในตรงๆนะคะ คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ลูกค้าซีลเดิมโรงงานสีขาวไข่ไก่ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ลูกค้าตามเบอร์โทรหน้าจอนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถมีติดได้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนบอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ย อึดถึกทนอะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกๆด้วยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ part อะไหล่มีเห็นชัดเจนซีลเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ คานเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คก็เดิมจากโรงงานนะคะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้นะคะ ไฟหน้าเดิมโรงงานคานเดิมๆนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใช้งานได้อีกยาวๆประวัติศูนย์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะ เม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ใครสนใจนะคะ มองหารถไปใช้งานอยู่คันนี้นัดแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาร่วนจากป้ายแดงมาเกิน 50%แล้วนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ ได้รถสวยๆหรูๆไปใช้งานกันเลยนะคะ กับตัว Camry 2.0G ปี 2021 นะคะ สวยหรูออปชั่นแน่นๆนะ ราคาค่าตัว 719,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษารับรองว่าได้ไป คุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ